ว้า ว้าว้าว้า เดี๋ยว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  สวัสดีครับ อืม มาอีกรอบแล้ว <laughs> สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เอ้า สวัสดีครับเสี่ยพี่
ครับ
โอ้ เป็นไงเป็นไง
เหมือนเดิม
อะไรเหมือนเดิม
รอเหมือนเดิม
โอ้
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอ้บ่อนี่พี่เคยมาเด็
ตอนนั้นใครพูดครับ
ตะกมลนะ
ใช่
เนี่ยเขาเอาเขาเอาคูสระตรงนี้แหละ
น้ำไม่ออก น้ำไม่ออก
ฮะ ไม่ตอนตอนพี่มานะเขาเอาคูสระตรงนี้
น้ำไม่ออก
เนี่ยนาเนี่ยจมหมดเลยนี่
อ๋อ ใช่เนี่ยเละหมดเลย
เนี่ยตอนที่ไอ้อะไรดูซานวะ
ใช่ใช่ครับ
อืมตอนดูซานขุดนี่
ตอนนี้สมสาร
สมซาน อืม ไปเทไหนนี่
ตรง ก่อนถึงสะพานครับ สองพันเที่ยว
อู้
ข่าวๆนะพี่วันนี้ร้อย
สองพันเที่ยว
วันนี้ร้อยเที่ยวยังไม่กระดิก สักนิดเลย
อู้มาด้วยวะมาด้วยได้ไหม
มาเหรอ
ฮะ
มาไหม
มาได้ไหม
เดี๋ยวถามมาให้ กี่คันพี่
เอา ก็เป็นเท่าแก่ไม่ใช่เหรอ
เอากี่คัน
มาคันเดียวนะได้ไหม
มามาหกเลย
โอ้โห
<laughs>
ดูทางก่อนลูกเพ่
มาหกเลย
อืมเป็นไงกรองนี่ใช้ดีไหม ฮะ
ก็ไม่ดีนะครับให้มันไปซื้อแป๊บซี่มันไม่ยอมไป
อ้าวตายเลย ไหนยกดูยูหน่อย
ฮะ
อยากดูฝุ่นนะดูฝุ่นก่อนขอดูฝุ่นหน่อย
อุ่นนี่เครื่องเหรอ
ฝุ่นในกรองนะขอดูหน่อยได้ไหม
มันเอาออกยากเลยพี่
โอ้ ไป
มันเอาออกยาก
โชว์หน่อยไป
ค่อยดูตอนเย็น
ไม่ ฮะ
เดี๋ยวค่อยดูตอนเลิกงาน
ตอนเลิกงาน
เดี๋ยวงัดให้ดู
ฮะ
เดี๋ยวงัดให้ดู
มันงัดยากเหรอ
ใช่พี่มันเปิดยาก
อ๋อมันฟิตเกินอ้ว อ้ว อ้ว เอารถไถมาทำทางหน่อย เอาเหยียบ มาเหยียบ โอ้ โอ้ทางทรมานรถ เอื้อ เอื้อ เออ มา ไปนู่นไปนู่นไปนู่นเอาหัวไปนู่น เอายังไง โอ้ ที เอฟ ศูนย์แปดครับคันนี้ เออ ใบ มิลเลต โอ้ เสียพี ที ซี เอส นี่ Ks นี่ ไหวเปล่าเนี่ย อย่าดูถูกนะครับคันนี้มีสโลว์ นี่รถขุด มาร์คทรีนะครับ โอ้งานสองพันเที่ยวป๊าดถ้าไม่มีงานก็น่ามานะเนี่ย ก็ไม่ไกลนะครับนางรองเอง ตอนมาปีโอ้สองปีแล้วมั้งบ่อนี้ ตอนนั้นเขาเอาแต่คูสระออกครับ มารอบนี้นี่ขุดเป็นสระเลย ตอนนั้นเสียกมลครับขุด ตอนนี้เสียกมลน่าจะ ไม่ได้ทำแล้วครับน่าจะเลิกทำแล้ว น่าจะไปทำอู่รถเกี่ยวมั้งเสียกมล มา โอ้ เอ้ดูล้อหลังดูล้อหลัง เออ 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 โอ้โอ้ โอ้โห โอ้ ทางโหดจริงเนี่ย นาเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ปูทางวิ่งไม่ได้เลยนะ อืมเอา โอ้รถยังมาได้นั่น นี่มันต้องปูทางวิ่งครับนานี้ ถ้าใครดูคลิปผมครับ อู้ ถ้าใครเคยดูคลิปนี้จะเห็นต้นนี้อยู่นะเนี่ย เด็กก็ลอกตรงนี้แหละนี่ลอก คูตรงนี้แหละนี่ มา อ้าว เฮ้ยยังไงน่ะ ฮะ เป็นไดเป็นได โอ้ รถแรงอะไรขึ้นไม่ไหวเว้ย ว้าย ที เอฟ ศูนย์แปดอะถอดออกเลย เออ เอา เอาใหม่ไหมเอา แต่ นานี่โหดจริงครับ เปลี่ยนทางไม่เอา อ้าวเนี่ยเดี๋ยว ดู Ks กัน แป๊บแป๊บ โอ้ย ลบลบลบออกให้ Ks ไป ลบก่อน อ่า โอ้ยนานี้นี่ยังไงก็เหมือนเดิมเลยครับ อ้าวเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเลย โอ้ มีเกาะสองมีก๊อกสอง จอกแท้โอ้ ฮะ โอ้ย อะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย เอออะไรเนี่ยถอดโบออกไป ขายไหมโบอ่ะ อุ้ย ไม่หมดดื้อๆเลยอ่ะ ฮะ รอรอบเหรอ โอ้โอ้โอ้เฮ้ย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  อู้ อู้ตายเลย โอ้โห อันตรายมาก นี่ครับนาเนี่ย ตอนนั้นโอ้โหมาไปทางนู้นก็จม มาตรงกลางก็จมตรงนี้ก็จม นี่ดู มา เราชมพี่ร็อกครับ อู้ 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 ต้องหาลายดีๆครับ เอา จังไหน อ่ะ
ดินมันยังไม่แห้งดีก็เจ้าของนาก็
อืม
คุยคุยกันไว้อยู่
โอ้เมื่อกี้เสียพีอันตรายมากช่วงขึ้นนี่ช่วง ที่มันกระชากนี่โอ้โหเสี่ยงดอกจอกเสี่ยงทั้งเพลา ขาดดอกจอกแตก ต้องเสริมดินอีกเนาะตรงนี้เนาะ อืม ไป เออโอ้ย ร้อยเจ็ดห้าสบายสบายเลยครับ มา ปิดท้ายครับพี่ร็อก เออเอออู้ อู้ อุ้ย อ้าวขึ้นไปเลย เออ เออ ไป อ๋อยังมีรถมาเอาอีกนะครับเอารอชมครับ เอาป๋าทำทางเลยครับนี่ เทดักทำทางเลย โอ้ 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 บ่อนี่ โอ้โห ฮะ แปด อี จะรอดไหมครับคันนี้ จะปูทางหรือเปล่า เนาะเลิกงานก็ ทำทางหน่อยครับ ปูสูงสูงไว้ก่อนเลยถ้างานเยอะครับ ปูไว้เลยครับ ถ้างานเป็นพันเที่ยวนี่โอ้โห ต้องปูไว้สูงสูงไปเลยจบ เจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม